สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับช่วงวันนี้เราได้อะไรมาครับผม เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยดูกันไปครับผมว่ารอบนี้ผมได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มาถึงชิ้นแรกนี่เลยครับผม กบเหลาดินสอไฟฟ้า เป็นลายโดเรมอนเป็นฉากนะ สวยงามมาก ที่จริงมันต้องมีสาย เป็นสาย USB หรือสายอะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าเอาจริงถ้าเกิดเอามาจริงมันก็ใช้บ้านเราไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าไฟญี่ปุ่นมันแค่110บ้านเรามัน220เอามาเสียบบ้านเราไม่แน่นอน ถ้าไม่มีตัวแปลงนะ ก็เลยไม่จำเป็นแต่ว่าเพราะว่ามันมีใส่ถ่านได้ เป็นถ่านธรรมดาสีก้อน ตอนแรกคนขายบอกว่าเทสมาแล้วไม่ติด ผมก็เลยแบบกะเอามาทำซ่อมเป็นคอนเทนต์ สรุปไปไปมามาเอากลับบ้าน มาลองแกะดูเพราะว่ารังถ่านมันยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ก็เลยเอาถ่านใส่ สรุปมันติด ก็เลยไม่ได้คอนเทนต์กับไอชิ้นนี้เลย นี่ตรงนี้แกะออกมาปุ๊บนี่เวลาเราไอ้นี่เสร็จมันก็ขี้มันจะอยู่ตรงเนี้ย เราก็เปิดออกมาทิ้งได้ ประมาณนี้สำหรับชิ้นแรก มีไฟด้วยนะ อันนี้เวลาเราจิ้มจิ้มลงไปจะเป็นไฟแบบ ไฟหลายๆสีอ่ะ ว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน ชิ้นต่อไปนี่เลยครับผม จอมมารบูรวมทุกร่างเป็นงานฉากใหญ่ๆสวยๆเลย นี่ที่จริงตรงนี้มันหักนะ อันนี้ซ่อมไปแล้ว แล้วพอเสียบอีกมันเหมือนจะหักอีก แต่ว่าไม่คงไม่ขยับมาแล้ว เพราะว่ามันก็แน่นอยู่ นี่เป็นฉาก อันนี้ตัวแรกพิษสงน้อยหน่อยไอเนี่ยตัวนี้ร้าย ไอตัวเนี้ยโหดสุดเก่งสุด นี่ฉากในตำนานครับผม แล้วก็รอบนี้ได้หมามาหนึ่งตัว อันนี้ที่เห็นเป็นในนั้นมันไม่ได้มัวนะ มันเป็นแบบเขาทำเป็นขนมาเนี่ย สวยมาก มันเป็นขนๆนิ่มๆ เวลาจับแล้วมันจะรู้สึกนิ่มๆเหมือนขนหมาจริงๆนะ มาดูที่อันนี้ครับผมสาวเรือรบ รอบที่แล้วเราได้ชิมาคาเสะห้อยมา อันนี้เป็นตัวแบบน่าจะยามาโตะมั้ง ไม่แน่ใจชื่อนะ เป็นพวงกุญแจสวยๆเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแพงมากนะ อันนี้ไปเจอไปคุยๆเจอมามันก็หลักสิบอะแล้วก็อันนี้ครับผมเป็นเอฟเฟกต์ไฟ รอบที่แล้วที่ใครจำได้บ้างที่ผมโลกเอามา แล้วสรุปมันกลายเป็นตัวปีศาจอะไรไม่รู้ฟ้าๆ รอบนี้ไม่พลาดแล้วครับผม ได้เอฟเฟกต์ไฟมาไฟม่วงแล้วปลายเป็นสีส้มๆ ไม่รู้ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์อะไรมานะ แต่ว่าสวยดีซื้อเก็บไว้ก่อน แล้วก็มีเกนชินติดมาตัวหนึ่ง ตัวไม่ดังเท่าไหร่เอามาติดไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ เพื่อนชินจังมาพร้อมเป็ดครับผมเซ็กเขานี่ มันฮาดี อันนี้เก็บรอครบรอหาเพื่อนๆมาเติมครับผม แล้วก็อันนี้ใครรู้จักบ้าง คนขายบอกแลผมก็ไม่รู้แลจริงไหมนะเพราะมันคือ กบกีนิวในเรื่องดราก้อนบอลแซดใครคุ้นมั่ง เขาบอกว่าหายากมากผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เห็นตัวแค่นี้นะแพงอยู่นะ แต่เราพอเขาบอกหายากไม่รู้จริงไม่จริงเอามาก่อนเพราะว่าเขาไม่น่าจะโกหกเรา แล้วก็มินนี่อันนี้ เอามาไม่ได้แบบชอบนะเอามาแบบรอครบเซตแล้วปล่อยมันจะได้ราคาเพราะว่าอันนี้เราได้มาเป็นแบบเหมือนเศษๆมา แล้วก็นี่ครับผม น่าจะไมค์คราฟอ่ะไม่รู้นะ ไปเจอเห็นมันเป็นแบบมีเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้อ่ะ มันน่ารักดีแต่ว่าไม่รู้จักสักตัวแต่เห็นมันเป็นเอฟเฟกต์มันน่ารักดีก็เลย อ่ะเอามาด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงอันนี้เป็นอะไรไม่รู้ขี่เป็ดหรือขี่ไก่อะ ตลกดี อันนี้เป็นตัวที่มันเด่นๆอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะเขาเรียกตัวอะไรอันเนี้ยที่มันเป็นตัวเห็นทำอะไรออกมาก็ต้องมีตัวเนี้ยเป็นตัวชูโรงตลอดเลย มันตัวเขียวๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะตัวพระเอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ ไม่รู้เห็นมันเท่ดีมันเป็นครึ่งโครงกระดูกแล้วก็เป็นอีกครึ่งหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเหมือนมีเอฟเฟกต์ปิกาจูเนี่ย ก็เลยมันแปลกดี ส่วนตัวนี้ ปลาหมึกพ่นไฟครับผมปลาหมึกพ่นไฟ ตอนแรกว่าจะไม่เอามาแต่พอมันอ้าปากพ่นไฟเนี่ยมันเอาไปเล่นกับอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยก็เลยเอามา ถ้ามันแพงก็ไม่ได้เอามานี้มันได้มาไม่แพงมากก็เลยจัดมา แล้วก็มีการ์ด Street ครับผม อันนี้ยังไม่ได้ดูนะเพิ่งตัดซองเมื่อกี้เลยเพราะว่าเอามาดูว่ามันจะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นการ์ดอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นของ Street Fighter ภาค 5อันนี้มีริว ไปเคนเป็นเลโก้วะมาจากเกมแน่เลย เคนเป็นเลโก้ครับผม เวก้าอันนี้ภาคเปลี่ยนชื่อหลังๆตอนแรกอันนี้เมื่อก่อนเขาชื่ออะไรบัลล็อกแต่กลายเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นเวก้านะครับผม นี่อันนี้เป็นนี่เวก้าร่างปกติอันนี้เป็นร่างเลโก้ ในเกมมันมีอย่างนี้ด้วยวะสงสัยต้องกลับไปดูแล้วซื้อไว้แต่ไม่เคยเล่นเลยภาคเนี้ยเวก้าอีกแล้ว นี่เมื่อก่อนชื่อเวก้ากลายเป็นมิสเตอร์ไบซันไบซันเมื่อก่อนคือนักมวย ภาคเลโก้อีกแล้ว ไบซันอีกแล้วโอ้โหไบซันซ้ำว่ะ โอ้โหเพียบเลยไม่มีสาวๆเลยอะ กิว ทำไมไม่มีสาวๆเลยโอ้โห นึกว่าจะมีพวกชุนหลีแคมรี่ไม่มีเลย เสียใจว่ะ แบบนี้เสียใจมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ได้นี่มาครับผมจากเรื่อง Sword Art Online ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ละ ด้านหลังก็จะมีบอกเนี่ยมีกี่ตัว เพราะว่าอันเนี้ยที่ตอนแรกว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าเอามาดีไหม แต่ว่าผมก็ ซื้อเก็บมาไว้อะรอให้มันครบอะแล้วว่าจะเอาไปลองปล่อยดู เพราะว่าได้ที่จำไม่แม่นอะมีตัวนี้ตัวนี้แต่อาซึนะไม่แน่ใจว่ามีไหมมันจะครบแล้วอะ แต่ไม่รู้อันเนี้ยไม่รู้ว่าเบิ้ลมาแล้วอะไม่รู้แต่ว่าเจอมันไม่ได้แพงมากก็เลยเอามา รอให้มันครบเซต แล้วก็ ตัวนี้เป็นป้ายแขวนโซนิโกนี่เป็นอันนี้มัน มี2แบบนะแบบนี้กับแบบนี้อันนี้ได้แบบนี้เขาจะแปะติ๊กเกอร์ไว้อย่างเงี้ยเป็นแบบนี้เป็นตัวพยาบาลสุดเซ็กซี่ครับผม เป็นป้ายแขวนผ้าใหญ่นะ น่าจะประมาณ60เซนอะ เนี่ยยาวมากเลย มันเป็นกล่องๆมาอย่างนี้นะ โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้ นี่น้องๆโซนิโกะสวยนะ ไอตัวเนี้ยซื้อไว้เหอะ ได้ราคาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าถ้าเราขายอ่ะยังไงมันก็ออกเรื่อยๆ ต่อไป และก็ชุดสุดท้ายของรอบนี้นะครับผม มาดูกันเลยดีกว่าที่ พวก หมาหมาแมวแมวครับผมเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้มา ตัวนี้เป็นนินจาเหมียว นี่ มีหน้ากากด้วยนะนี่ใส่หน้ากากได้ ตัวนี้ผมซื้อมาทีละสีทีละสีน่าจะครบแล้วแหละอันนี้เป็นน่าจะเป็นสีสุดท้ายที่ขาด บอกแล้วว่าเราเจอเราก็ค่อยๆซื้อครับผมมันอาจจะครบชุดเท่าอันนึงแล้วอันนี้น่าจะครบเซตมาแล้ว ได้ครบแล้วมันจะมีแดงน้ำเงินเหลืองชมพูแล้วก็เขียวเนี่ยแหละ5ตัว อันนี้น่าจะสมบูรณ์ครบ1เซตไปแล้วครับผมหลังจากที่ไล่เก็บทีละตัวทีละตัวทีละตัวมาแบบ มือหนึ่งบ้างมือสองบ้างแต่มันก็ครบแล้วครับผม แล้วก็นี่ครับผมหมาคอสเพย์เป็นหมาพันธุ์อื่นแต่ว่าจริงๆเขาเป็นตัวนี้นี่เหมือนถ้าถอดชุดออกมาเป็นหัวนี่หัวมันถอดเปลี่ยนได้นะที่จริงเคยมีตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ตัวเนี้ยซ้ำมาแต่มันก็ตัวเนี้ยสวยก็เลยอ่ะจัดมาครับผม นี่เทพมันเป็นโกลเด้นปุ๊บถอดหัวมาเป็น พันเนี่ยหน้าย่นเนี่ย มันฮาดีแล้วก็ นี่ครับผมแมวตกปลา มีนั่งจิบกาแฟรอครับผมแต่หน้ามันเอ๋อไว้หน่อยเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยมีคันเบ็ดวางไว้ข้างหน้า แมวตกปลาครับผมแมวหากินเองไม่ต้องพึ่งนุชแล้วครับผมนี่คันเบ็ดเขาจะวางไว้อย่างนี้ ต่อไปไอตัวนี้ซ้ำรอบที่3รอบที่4แล้ว เขาเหมือนเขาขายถูกๆอ่ะผมก็เลยโกยๆมาอันนี้หมาที่มันแปลกตรงที่ มันขยับคอได้นี่ขยับคอได้ ชิบะชิบะชิบะขยับคอได้ แล้วก็อันนี้แมวจากเรื่องเซเลอร์มูน อันนี้ผมกำเขาโกยๆมาก็เลยติดมานี่ก็ติดมา ตัวอะไรไม่รู้ เหมือนบัซไลท์เยียร์เลยแต่หัวมันเป็นสีเขียวว่ะ โกยๆมากับพวกไอเนี่ย พอจังหวะแบบเหมือนเขาลงของอ่ะ เราหยิบอะไรได้เราก็หยิบแล้วก็โกยๆมาอันไหนไม่เอาเราก็คัดออกไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้คิดราคาเป็นตัวนะเขาคิดราคาแบบเหมาๆมา ก็เลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว ที่ไปเอามาครับผมเป็นเหมือนแมวกวักแบบของจริงแต่เป็นแมวนอนทับเหรียญเนี่ย อันนี้ก็สวย แล้วก็มาดูที่นี่ครับผมสาวกจีบี จีบีเนี่ยถ้าเจอแล้วถ้าเกิดมันสวยอ่ะยังไงก็ต้องซื้อไว้ครับผมบอกเลยว่า ของจากสตูดิโอจีบีอ่ะทุกอย่างมันมีราคาครับผมเพราะว่าคนเขาเล่นเยอะ เราเจอเราก็เก็บไว้เดี๋ยวค่อยมาไล่เช็คว่าอันไหนมันเป็นเซตไหนมันครบไม่ครบถ้าครบ ก็โอเคแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเอาไปปล่อยแต่ว่ามันไม่ครบเราก็ซื้อมาดองๆไว้ก่อน เพราะพวกนี้ต่อให้แยกมันก็มีราคาอยู่แล้วครับผม แล้วต่อไปไปเจอเหมือนกับร้านเขากำลัง เขามีหน้าร้านแล้วเขาโละของออกจากหน้าร้านออกมาขายก็เลย นี่ครับผมได้ อาร์ตทอย เป็นแมวอันนี้มาคุณตอนแรกถ้าเกิด คุ้นตากันไอตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆก็อดซิลล่ากิ้งก่าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็น collab กับแมวแล้วมันสวย ไม่มีตำหนิเลยมันเป็นอาร์ตทอยที่ เป็นอาร์ตทอยจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบกล่องสุ่มแบบทุกวันนี้นะเมื่อก่อนอาร์ตทอยเขาจะใส่แบบถุงแบบเนี่ยคล้ายๆซิปล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็มี กระดาษแปะอันนี้คืออาร์ตทอยแบบดั้งเดิมเลยนะที่เขาขายกันเมื่อก่อนนะจากพวกศิลปินอะไรเงี้ยเขาก็จะทำมาขายกันอย่างนี้เป็น soft vinyl นะ อันเนี้ยสวยดี เคยเจอแบบมันจะมี3หาง4หางหางเดียวอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แต่ว่าโหมันตัวหนึ่งไม่ถูกนะเป็นพันเลยนะแต่อันเนี้ยเราได้มาหลักร้อยเราก็เลยแบบซื้อมาเพราะเขาโละมา มันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องได้ไอตัวที่มันเป็นมือหนึ่งอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ได้มาคุ้มๆเลยครับผม แล้วก็อันนี้ รอบที่แล้วใครจำไอหมาคาดเอวได้มั่ง อันนี้ครับผม เป็นเซ็กเขาเท่ากับเรามีหมาคาดเอวซ้ำแต่ว่ารอบนี้เราได้มาครบแก๊ง นี่ครบแก๊งก็จะมีนี่เลย หมาเวอร์ชั่นกระเป๋าถือ กระเป๋าถือแบบเดินทาง หมากระเป๋าผ้า หมากระเป๋าเป้ นี่ที่เราได้ซ้ำใครจำได้มั่ง เป็นหมากระเป๋าคาดเอว แล้วอันนี้ก็เป็นหมาเหมือนกระเป๋าสะพายข้างอ่ะ อันนี้แบบมาครบๆเลยนะ ใบปิดมีใบเดียวแต่ของมาครบนี่ เป็นแบบนี้นี่ มันไม่ได้สวยแต่เขาเรียกว่าขายความแปลกขายไอเดีย จบ นี่ละมาจากร้านไอที่เขาโละเหมือนกันตอนแรกมันไม่มีถุงนะผมเอาถุงมาใส่เพราะว่า มันมาแบบเพียวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอมันโดนฝุ่นโดนอะไรเยอะๆเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเพราะเราไม่ได้เอามาใช้เราเอามาเก็บก็เลยต้องหาถุงมาใส่ มันจะได้ไม่เป็นไอ้นี่เป็นของแท้นะ 2,000 เยนเนี่ยแต่ว่าได้มาราคาไม่กี่บาท แล้วก็ รอบที่แล้วได้มาแบบแคทวูแมนแบบไม่มีกล่องรอบนี้แล้วได้มาแบบมีกล่อง ราคาสวยด้วย ผมคิดว่าไอ้ของพวกนี้ที่จริงนะมันน่าจะแบบมาพร้อมๆกันรอบๆเดียวกันอะเวลาผมได้อะไรมาผมสังเกตหลายที่แล้ว ไม่ว่าจะร้านไหนร้านไหนอะของมันจะคล้ายๆกันหมดเลยของมันจะแบบคล้ายๆมาแนวเดียวกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็พอๆกันแต่อันเนี้ยมาแบบมีกล่อง ก็เลยซื้อไว้อีกอันนึง และ2ตัวสุดท้ายครับผม นี่ครับผม Darknet ได้มาในราคาเหมือนให้ฟรีเพราะว่า มันเดือยตรงเนี้ยหักมาแล้วเขาซ่อมมาเขาก็เลยมาปล่อยถูกๆแต่ร้านเนี้ยเขาไม่ได้ขายแพงอยู่แล้วแล้วเจอแบบพอถ้าของมันมีตำหนิเงี้ยเขาก็ยิ่งขายถูกลงไปอีก กลายมาเป็นแบบโหเหมือนถูกจัดเลยเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรงานตู้คีบแล้วกันหรืองานไอ้พวกเซก้าพวกกล่องธรรมดาเดี๋ยวนี้มันทำดีนะทำละเอียดสวยเลยนะ เหมือน fig scale แบบแพงๆเลยแต่ว่ามันก็ยังแบบพอมองออกนะว่าแบบมันก็ เป็นชนิดไหนถ้าใครเล่นบ่อยๆจะแยกออกว่ามันจะเป็นแบบพวกตัวถูกหรือตัวแพง แต่ฐานอะเมื่อก่อนจะเป็นแบบถ้าเป็นสมัยก่อนเลยนะพวกฐานเขาจะไม่มีแบบทำลายอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบฐานทึบธรรมดาดำๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ มันพัฒนาขึ้นแล้วนะก็แบบทำลายทำอะไรสวยเลย มันดูแบบ ดูไม่ขัดตาแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ร้านเดียวกัน ซ่อมฐานมาแต่ว่าพอมันวางอะ เห็นเด่นแต่ไกลเลย อันนี้เขาโมฐาน เอาฐานไม่รู้ว่าฐานตรงเปล่าเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้เช็ค แต่ว่าเสาอะโมมาแน่นอนเพราะว่ามันมีการตัดแต่งมา มันก็จะยืนแบบลอยๆอย่างเงี้ย สวย วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเริ่มได้น้อยลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปแล้วจ้า